อยากให้คุณลองจินตนาการถึงโลกที่สัมผัสได้กลิ่นแต่มองไม่เห็นนะครับ นี่คือโลกที่ Stevie Wonder นักดนตรีผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งสัมผัสนะครับ Stevie Wonder นะครับเกิดวันที่ สิบสาม พฤษภาคมครับปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับที่รัฐมิชิแกนนะครับเขาเกิดมาในครอบครัวที่ชนชั้นกลางธรรมดานะครับพอเกิดมาเนี่ยครับมีภาวะแทรกซ้อนหลังคลอดทำให้เขาตาบอดครับ Stevie Wonder เคยบอกว่าถึงแม้เขาจะตาบอดแต่มันเหมือนเป็นพรของชีวิตเขาเพราะมันทำให้เขาได้ยินชัดขึ้นความสามารถทางดนตรีเขาโดดเด่นตั้งแต่เด็กๆเพราะว่ามีหูที่ชัดเจนแล้วก็มีหูที่เขาเรียกว่าหูเทพเลยล่ะสามารถแกะเพลงได้เลยจนอายุ สิบสาม ปีได้เซ็นสัญญากับโมทาวมีอัลบั้มแรกนะครับตอนอยู่โมทาวนะครับเขาถือว่าเป็นดาวรุ่งของโมทาวเลยเขาออกอัลบั้มแรกครับ Fingertip ครับจนได้ฉายาว่า Little Stevie นะครับจนเขาอายุได้ สิบแปด ปีเสียงเขาเปลี่ยนไปครับจากเสียงเด็กเป็นเสียงผู้ใหญ่ทำให้เขาอะเปลี่ยนวิธีการร้องของตัวเองมันเหมือนจะเป็นจุดจบของชีวิตเขานะครับเพราะว่าทางโมทาวเขารู้สึกว่าไม่อยากให้เขาทำเพลงต่อแต่มีโปรดิวเซอร์คนหนึ่งในโมทาวบอกเขาว่างั้นเรามาทำอัลบั้มชุดนี้เขาเปลี่ยนตัวเองจาก Little Stevie เป็น Stevie Wonder ที่มีเสียงและมีเพลงฮิตมากมายนะครับ Stevie Wonder เนี่ยเขายังเป็นนักขับเคลื่อนทางสังคมนะครับอย่างเช่นเขาสนับสนุนวันครบรอบมาร์ตินลูเทอร์คิงผู้ขับเคลื่อนทางการเมืองของทางอเมริกานะครับเขายังสนับสนุนนโยบายร่างกฎหมายเพื่อให้คนพิการเข้าถึงลิขสิทธิ์ของเพลงเพื่อเอามาใช้ประโยชน์ทางการศึกษาจริงๆแล้วความพิการของเขาไม่ใช่อุปสรรคนะครับแต่เป็นแรงผลักดันให้เขาทำอะไรเพื่อคนอื่นได้มากขึ้น Stevie Wonder ไม่เคยยอมแพ้ครับตาที่เขามองไม่เห็นเนี่ยไม่เป็นอุปสรรคกับชีวิตเขาเลยแต่มันกลายเป็นโอกาสของเขาซะมากกว่าจนปัจจุบันไม่มีใครมอง Stevie Wonder ว่าเป็นคนพิการไร้ความสามารถไม่มีแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาคือผู้ยิ่งใหญ่ทางวงการเพลงเป็นครูเพลงของอเมริกาเลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับกด subscribe กดติดตามแล้วเราจะเอาเรื่องคนอื่นมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ